ได้
อืมแม
คนที่สั่วคือมากับบเขาสัวคือมาเขาบดีเขาลิ้นแปดแปดกับเขาบ่ได้ไปลักไปเล็มของหมู่กันดีแนวหนึ่งอืม
นแม่นแม่น แปดแปด แม่นหยังล่ะเลขบ่
วลินแปดแปดก็แสดงว่ามันบาคาร่า
เขาบ่ได้ไปลักไปเล็มของหมู่อะไรก็เขาบ่ได้ไปวนวายบ่ได้ไปตีคนอื่นเขาก็ดีแนวหนึงเนาะ
แม่น
ถ้าว่ากินลิ้นอะไรก็ไปหาลักของหมู่บ่มีหยังละเอาบ่มีหยังละเอาอยากคิดอยากตีคนละตีคิดอยากฆ่าคนก็ฆ่าคิดอยากลักอันนั้นไปขายอันนี้ไปขายกะห่วยมันก็ผิดตัว
อืมแม
คนที่สั่วคือมากับบเขาสัวคือมาเขาบดีเขาลิ้นแปดแปดกับเขาบ่ได้ไปลักไปเล็มของหมู่กันดีแนวหนึ่งอืม
นแม่นแม่น แปดแปด แม่นหยังล่ะเลขบ่
วลินแปดแปดก็แสดงว่ามันบาคาร่า
เขาบ่ได้ไปลักไปเล็มของหมู่อะไรก็เขาบ่ได้ไปวนวายบ่ได้ไปตีคนอื่นเขาก็ดีแนวหนึงเนาะ
แม่น
ถ้าว่ากินลิ้นอะไรก็ไปหาลักของหมู่บ่มีหยังละเอาบ่มีหยังละเอาอยากคิดอยากตีคนละตีคิดอยากฆ่าคนก็ฆ่าคิดอยากลักอันนั้นไปขายอันนี้ไปขายกะ ห่วยมันก็ผิดตัวสนะเขาผลิตให้ยังยาสูบให้สูบนี่ คือให้ให้เป็นปอดเป็นมะเร็งมันก็ยาแล้วไหมเขาเรียกว่าเอาซอแบบนั้นเนาะเนาะไอ้ายเนาะไอ้ายแบบ
แม่น
แม่นแม่นไอ้ว่านะนี่นะให้ไอ้เทิดขุดร่องนะขุดรถขุดร่องอ่ะเด้อ
เลย
เดี๋ยวเจ้าจะขุดเองก็ขุดเพราะว่าฝนตกมาแล้วมันอาบไหลมันไหลลงมาก็จะบ่ขุดร่องเอาไว้นะขุดมันไหลลงทางนี้
ก่อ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 ขึ้นอีกปูนนะให้เธอก่อขึ้นอีก
บ่ย่านให้ให้เจ้าเอาไม้มาเฮ็ดเป็นขอบแล้วก็เทลาดไว้กันเด้ไอ้เทิดเราสิเทอีกแล้วได้บ่บ่เด้ไอ้เทิดไปเทได้ใช้เทิด
เราสิเฮ็ดโรงงานผลิตน้ำ
เราจะเจ้าเทได้ใช้
เราสิเฮ็ดโรงงานผลิตน้ำ
ข้างห้องน้ำบ่เออไอ้เทิดนี่ฉลาดลิ
อ่างไว้ล้างมือแล้ว
เอาไว้ล้างก้นขี่ ตัด เอาจะตัด ตัด เอา
อันบ่ได้
บ่เล็บคอยบ่มี
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วันผา
ฮัดบ่
วันผา เออมื้อนี้วันประหัสก็ว่าอยากไปตลาดห้วยสร้างเห็นสิเจ้าน่ะ
อยู่สิไดตลาดห้วยชะ
ไปซื้อเพกระแปงโอละมักแตงโม
บทท้ายและคลิปนี้
น่ะอย่าบัวป่ะ นั่นเห็นบ่
นี่นะไอ้บอลมายืดไว้นี่ นี่นี่นี่มายืดไว้บนเก้านี่นะ
ไปกินเพอไปพ่อน้องแพท
อยากกินเพิ่มบ่
เด้อ
ได้ชวนเอาไว้ระหว่างพ่อน้องแพทย์กับบ่าวบอส
หาอยู่นี่แล้ว
เว้ย
อ๋อเอาบ่ดูใบไปกินเพอบ่
ว่าวัดปล่อยคลิปเรียบร้อย
บ่เฮ็ดทอดหน้าปุ๊บปล่อยในรายการนี่สิว่าเฮ็ดแต่สิให้ปล่อย
ไพ่ไว้สิซื้อหัวโคมให้ก่อยเออไอจิตเนาะมาแมลงบ่มีหัวโคมระวัง
เจ้าสิถามเอารถบ่
เลย
อ๋อสัญญาณ
เออเฮาบ่ได้ไปซื้อหัวโคมว่ะ
เตรียมแล้วตัวนี้เจ้าคือทำลายอันเท่ง
ไปขายกิซี่ซื้อหัวโคมว่ะไอ้เถิดถ้าก็ขาย
เฮ้ยจะออกกันเด้อ
บอกไม่ข่อย
กิซี่แล้วก็ซื้อหัวโคมเด้อ
ข่อยถ่ายเอาไว้เถิดบอกว่าข่อยถ่ายเลย
เบิ่งให้เอาแพะงานเท่านะ
สัญญาณข่อยบ่ขึ้นยากนี่นะไปสิไปหาอัพก่อนเด้อไปหน่อยเด้อ
ครับเป็นหยังข่อยได้เจ็ดร้อยวิวละโอ้เต้นเลย โอเคเลย
แก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาให้ข่อยแหน่
จบเรื่องแบบนี้เนาะ
พอน้องแพทย์
ไปเห็น
โดย
ซื้อว่าจิรอนะสิบห้าขุดนี่
ชื่อนะ
ซื้ออะไรหลาย
ลอยเท่าไหร่
ยี่รอสิบตัว
สาวโตต่อพัน
เว้ย
ยี่รอสิบตัวจะไม่ให้ไอ้ชื่อหรือเจ้าไว้คั่วกินช้า
เฮาสิไปขุดขาย
พุดได้หลายก่อน
เออ ไปทางไหนวะ ไปทางนาตูปั่นก่อน ไปส่วนอามาหาแม่นไปขุดจิรอก่อน
มาหาแม่นะเป็นไผมาหาแม่นะ
เป็นพวกเก่าเฮานี่
อ้าวเป็นพวกเก่าจังไหนไอ้เทิดที่บ่เสียใจบ่ล่ะ
บ่เอาไปขุดจิรอกันเด้อไอ้บัตร
ไปโค้ดเฮ็ดนี่แบบนี้กินเดียว
มันแดดได้ไปไหมเอ้ย
อย่าไปอย่าไป
บ่เอาอยู่บ่ม่วน
อยู่ม่วน
บ่ม่วนโอ้ยจะไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
แบบว่าจับกล้องห่านอยู่พี่น้องเอ้ย
พูดใครจะจับนะอยากไปจับคนนั่นน่ะ มันจะสบายดี
ฮะ ไปไหนจะคลิปสองคลิปอย่าไปออกข้างนอก
รอคลิปก่อน
เดี๋ยวสิออกไปเลย
โอ้โหแล้วเนาะอ่าทันข่อยแล้ว
มาดิเอ้ยค่อย
โอ้อายนี่โอ้
กายตัวเองเดียว
กายแล้วคลิปที่สองที่สามเพิ่นนะตัว
เราจะไปคุดจิรอแล้ว
คลิปเดียวยังบ่ได้เอาได้ตัวเองฮะ
บักเทิด
ๆไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วคุณที่รอแล้วบัดนี้
มามานั่งปรึกษากันได้ครับ
จะไปคุด
เรื่องไหนล่ะ
ฮะ
เรื่องอะไร
สบายไปคุดจิโร่บ่เทิดไปใส่เบ็ดกบตอนนี้
เอาขั้นตอนต่อไปอยากถามพ่อแพทย์ที่ช่วยแบบไรนะเดี๋ยวนี้นะไปนั่งก่อนพ่อแพทย์ที่ค่ะ
มานั่ง
ให้บอกว่าถาม
มามาปรึกษากัน
ไปนั่งไปนั่งคอยอยู่คุ้มกล้องให้
ไปหาเลย อือ
อืม
ถามพ่อแพทย์
ผู้ได้มาตัดใส่นี่
ถามบอบอส
ไปติดถามพ่อแพทย์อย่างเป็นทางการเด้อ
ไปหาพ่อมึงไป
เลย
อ่า ในเมื่อ
เออนี่
ดินได้แล้วพังนะ
อ่า
เฮือนอยู่ได้แล้ว
ไอ้
ออกน้ำได้แล้ว
ไปไปหาส่งขี่จิรอกันเด้อ
เออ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 
โดย
ห้องน้ำก็มีแล้วหัวลากหัวก็มีแล้ว
อืม
แล้วในขั้นตอนต่อไปบาดนี้สิเฮ็ดหยังต่อไป
เอ้า
เรื่องสิเฮ็ดหยังนี่ก็
ในการช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วแต่ผู้ใหญ่บ่
อืมเราก็เบิ่งไปอีกหั้นแหล้วแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาอีกหั้นแหละเพราะบ่ได้
โอ้
เพราะว่าก็ส่ำนี้ก็พออยู่โอเคได้เดะข้อยว่าเรือนชานห้องน้ำห้องในได้ดินได้ดอนได้เดะ
อืมอืม
แต่ว่าบ่เทิดสบายเลาขยันก็สิปลูกผักปลูกหญ้าบ่หรือว่าอันนี้ก็เบิ่งเลาไปหั้นแหละว่าเลา
แล้ว
อยากได้อยากมีคือหมู่บ่หั้นนะ
เรื่องรถเรื่องล่างบ่ได้มีแผนการบ่
รถแบบใด
รถถีบรถหยังนี่แหล้ว
โอ้โฮบ่มี
เอาบ่ได้ให้เราไปขายกี่ทรงกี่ซีแบบนี้นะ
เออบ่มีบ่บ่ได้
อันนี้เห็นเราย่างไปไกลไกลทนสงสารเรามาจากยืมรถคือยืมรถให้เฮาแล้วเฮาก็บ่ให้นี่เห็นบ่มันย่านมันอันนั้น
ข้อยว่า สำหรับข้อยเองนะความเห็นของข้อยเด้อรถนี่ข้อยบ่ทันอยากให้ชื่อให้บ่ว่ารถหยังเราแฮ่งสิไปดู
บ่รีว่าใด มาบ่เห็นเราในรถ
ข้อยคิดว่าซั่นเด้อข้อยก็เรายังบ่หายดีเด้บ่บ่
แบบว่าให้อาการเราดีขึ้นก่อนบ่บอดเป็นหยังก็ได้
เรื่องการไปดูบ่ไปดูนี่มันย่างเราคือจะไปยามใดเราก็ไปอยู่แล้ว
ไปเราไปบ่ไกลเด้ไปบ่ไหว
ไปแล้วก็ไปบ่ไกล สมมุติว่าเรามีรถนี่เราไปฮอดพู้นเด้พู้
บ่เมื่อย
ฮอดไส
อยู่ดี
อ้ายน้อยเอื้อยแหล่เบิดแล้วเรามีรถเราขี่ไป
คู่มือคู่มือ
อ่า
อืม
ดีบ่ดีมัน
เราเลาะไปเบิดเด้
มันอันตรายพวกดีบ่ดีขี่รถนั่นน่ะ
แม่นรถถีบหรือว่ารถจักรรถหยังก็คือกัน
เกิดกลางทางนั่นนี่
มีแต่ว่าให้อาการเราดีขึ้นแต่ก็ถือว่าถือว่าแนวใดต่อก็มีแต่ว่าแล้วแต่อั่นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นช่วยส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วบุญหลายแล้วข้อยว่าเนาะ
ฮะ อื
ถือว่าเรา
ม
ทางสบายและบ่เทิดนี่ก็มีบุญแล้ว
คันว่า ทางบ่าวบอสนี่เพิ่นสมมุติว่าเพิ่นจะช่วยทางรถนี่ข้อยว่าเอาเปลี่ยนเป็นจักรสติงดีกว่าให้เราไปหาขอไม้ซื้อไม้ซื้อเป็นต้นนะลำละ40 50ไปนี่ไม้ทีละหลายเลย มาแล้วก็ตัดให้เขา
เฮ็ดทานบ่
เฮ็ดทานพอได้ขาย
อืม
แต่เจ้าบ่อีตนลาวบ่เราไปย่างไปขายซีนะ
อีต้นอยู่ดอกแต่ว่าด้านเราไป
อีตนเราก็
ถ้าเฮาสิบ่เห็นแล้วเนาะ
สิคิดแบบว่าอีตนนี่มันก็อีตนเนาะแต่ว่าเราต้องคิดรอบคอบแบบคือเว้าอีหลีเว้านั่นแหละลางเทื่อเราไปขี่รถตามทุ่งตามทางไปแล้ว
เจิดหันเจิดนี่เนาะ
เกิดอุบัติเหตุแฮ่งหนักเดะแบบนี้บ่บ่เดะ
อืม
ต้องเบิ่งก่อนหั้นนะถ้าว่าเราดีขึ้นแล้วก็ยังว่าอีกเป็นขั้นตอนหนึ่ง
อีกอย่างนะสบายนะเว้าว่าแต่ข้าวแตะก่อนเราขี่ไปใช้แล้วอยากจะรอดไว้ทั่วที่ทั่วทีม
ทิ่มเนาะมันเหี้ยได้ถ้าจอดไปทุกที่
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่อยาก support ให้เป็นจักรสตินดีกว่าเป็นอาชีพเลยเนาะเพราะว่าทางข่อยนี่มีเครื่องตัดหญ้าแล้วเด้
อ๋อเราสิบ่ขายบ่เคยจักจะติน
อืม
ตอนนั้นน่ะเราให้เหตุผลว่าขายย้อนเมียน่ะให้อย่างเมื่อบ้านเราบ่ทันได้เฮ็ด
มันบ่มีเงินจักดีนะบ่ว่าจำเป็นเด้เถิดก็
ก็เลยไปจับเลยไปจำเอาเงินน่ะ800,000รอนะซื้อ2ล้าน8 นะอือ
700,000บ่ 700,000
แล้วล่ะ
พาเมียเมือ
มาไทยคือแล้วเขาบ่ให้ไทยบัดนี้ดอกเนาะเพราะว่าเขาจำหึงเด้
ได้เงินได้คำแล้วมาให้คืนแล้วเพิ่นบ่ให้ไถ
มันหลุดจำ
โอ้เพิ่นบ่อยากเอา
เพิ่นบ่เอาแหล้ว
เงินที่ไปส่งนะบ้านนะเพิ่นเอาจักดีกว่า
แม่นอันนี้ก็คือการมาบ่ได้เบิ่งพฤติกรรมเราไปก่อนหั้นแหละว่าเราได้สิ่งของหยังแล้วก็สิบ่เอาไปขายอีกบ่นะว่าเราสิอยากได้อยากมีขยันอยู่บ่หั้นนะ
เดี๋ยวนี้นะ แนวสิขายนะบ่ทันได้มีดอกเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าสิมั่งของน้ำไปขายก็บ่ได้เนาะ
แม่นว่าตื่นมาก็บ่เฮ็ดบ่หาก็คือว่านั่นแหล้ว
บ่ได้กินบ่
บ่ได้กินแหล้วผู้ใดคือกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเราขยันนี่
อืม
เอาเดี๋ยวเบาลิสิคอตัวก็เด้อบัดนี้เด้อ
ก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิพิจารณาไปอีกหั้นแหละ
เอาตัวไปใช้นะ
ไปไสเว้าลิ
จบคลิปก่อนเด้อจังใดก็อยู่ดีมีแห้งทีมงาน <laughs> สบายดี
ปุ๊บสัญญาณให้ข่อยเดี๋ยวนะ
จบคลิป แม่นจะได้ค่อยสิได้ออกแล้วบ่บ่ได้
ออกไปใช้
จะพาเว้าบ่ได้แบบนั้นนะบ่ให้เว้าเด้อ
ออกไปอัปคลิป เพราะว่าสัญญาณบ่มี
บ่ให้เว้าไปนั้น
อืม
ขนาดตัวนี้คือแล้วแล้วนี่ขนาดแล้วเรา
ลูกแพ้พอลูกแพ้เนาะ
พี่ออกไปพี่ยังอะน่ะ
อ่า
ได้ใช้แล้ว
ใกล้แล้วเด้
เอาแหกสัญญาณให้ให้ของค่อยยังบ่ทันได้ไปเจาะมันของค่อยก็ได้
นั่งก่อนนะ
นี่นะ
นั่งก่อน
ไปเจาะมันของค่อยก็
โอ้ยบ่ยอมนั่งนำกัน
โทรศัพท์รุ่นเดียวกัน โทรศัพท์รุ่นเดียวกันค่อยผัดแซงพอแพทย์เนาะ
เจ็ดร้อยปลายแล้วใจเย็นๆ
ค่อยสิแซงอีกแล้วได้
เฮ็ดหยังเนี่ยนี่พอลูกแพทย์
เจ้าดีดข้อยเฮ็ดหยัง
อย่าลืมนะเดือนนี้นะสิ้นเดือนนะ
เป็นได
พอลี่คอยก็สิยืมคอยสินำมาซื้อกะโลเดี๋ยวว่า
วิทย์หน้า
เด้อมาเลย
ทางวิทย์หน้าฝนแล้วนี่ข้อยก็สิเอาดินเข้าสิยืมนำบ่บอส
ได้ได้ได้
เอาคอยจะยืมอยู่ดอกเอา
นำเบาลิพร้อม
ฉันคอยมีเว่าถึงคันมีเด้คันบ่มีแล้วก็ยืมเอาหยังยืมแน่บ่มีนี่บอกเอาเอาผ่าน
ก็จะยืมรู้แต่ละคนนะผู้ละสิบพันฮ่าฮ่าฮ่า
อืม เอาแผ่นสดิดไปแทงนี่
เจ็บบ่วะ อื้อย่างบ่ได้
ใช้เหล่ามันมา
คือกันแหล้วบ่บ่ได้ผู้ใดก็ได้บ่ได้ได้
อืม คอยคอพันเหรียญ
ตายเจ้ยน่ะ
นั่ง นั่ง
ยืมน้ำมันแพทย์อ่ะนะ
นั่งถ่ายกันเองอยู่ดิ
หัวยืมเงินน้ำมันแพทย์
อย่าอย่ายืมกันเถาะคนเฮานะเห็นว่าในคลิปนะเพิ่นว่าว่า
โอ้
ถ้าฮักแพงกัน
เวลา เวลาไปทวงเนาะป้าหมอนี่ว่าซัวลีเงินซำนี้ก็มาทวงว่า
บ่ อันนี้
เพื่อหมู่สิยืมมาได้
บ่แล้ว คอยยืมแล้วคอยถามได้สามีก็คืนล่ะ
อันนี้มันแล้วมันสิฮักมันสิบ่ฮักแพงกันเด้ฮะ
เจ้าสิสั่งบ่
บัดข่อยว่าจะพาเฮ็ดเฮือนบัดนี้ฮะนี่
ก็ย่าแล้ว
ฮะนี่ <laughs> เจ้าวัดยาแล้วบัดนี้
คอยบัดได้มีคอยก็คืนรถคอยก็พาวอยู่ไปถามเฮ็ดหยัง
ข่อยบัดไปถามเจ้าอยู่หันบัดนี้
เงิน
คน
บ่บอส
ซำนั้น
บ่มี
ข่อยว่าจะเฮ็ดเฮือนเด้มื้อใดสิแทนข่อยแบบนี้นะเจ้าบัด
ถ้าสมมติว่า คอยก็
โอ้เท่าใดเท่ามีพุ่นแล้วว่าซั่นนี่นะเงินบัดข่อยเก็บว่าเตรียมไว้ไปเฮ็ดเฮือนแบบนี้นะข่อยเจ้ายืมก่อนแล้ว มันก็สินี่มีแต่ว่าข่อยเก็บข่อยเฮ็ดข่อยเป็นข่อยไปหั้นนะบ่ว่า
ให้ ให้แล้วคอยมาแพทย์ปฏิเสธคอย
บ่แม่นปฏิเสธอ้ายซอยอยู่ดอกบ่บอสถ้าว่ามีข่อยก็ได้
เท่าใด
โยซ้ำได้ซ้ำมีแล้ว
โอ้ยตายละโอ้ยพอแหดนะกระเทินได้ทราบแล้วสิบ่ให้ข่อยติดกะโหลเลยบ่ปรึกษาเมียอีกทีหนึงเนาะ
แม่นปรึกษาเมียอีกค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป
เดี๋ยวไปติดเถาะกะโหลกกะโหลนะ ขี่ป้า
ห้องน้ำเนาะ
แมน
อยู่ว่า
ห้องน้ำสิไปติดกับโรงงานแท้
อ้าวเวลาอันเอา
ซำใดซำหนึ่งก็อยู่แล้วผู้ใดสิไปนั่งเฝ้าอยู่หั่น
เอา
เข้าไปเลยก็ออกมาฮะ
บ่แม่นบ่นอนบ่
เนาะบ่ลิ
ขี่ป้า ขี่ป้า
บ่แม่นบ่นอนบ่
บ่แม่นบ่นอนซ้ำงบเฮานี่แหละแต่บ่เทิดเราเอาสังกะสีแอมนี่เราก็ยังเรียบร้อยนี่นี่เรา
บ่ บ่
เผาปล่อยคลิปตอนจะไปถ่าย
สิปรึกษาเมียมึงก่อน
จะไปถ่ายเถิด
เผื่อมีพอมีเงินว่าเราไว้ลงทุนซื้อเสื้อผ้าแล้ว
อืม
สิเอาน้ำเหล้าแล้ว
คน ติดกระโดในห้องน้ำนี่มีเงินได้
นี่ยังติดได้ไหน
แม่น
จังว่านี่แหละนั่นก็ได้ไอ้เทิดชานหินเป็นยังไงนะ
เปิดแล้วส่วนหิน
เออเบิ่ง
ในนอกเราเอาเข้ามาเบิดเด้อบ่ยังบ่
ถ่ายเถิดบ่ค่อย
ใช่ใส่กระกระดอเดี๋ยวในถามเพิ่นนะ
ไป
ไอ้เทิดนะ
เอองั้นเถิดไปไปน้องเอ้ยเอ้ยเบาบอสชวนข่อยถามอ่าบ่เถิดเทอ่าง เทอ่างบ่บ่เถิดโอ้ได้ยินเพิ่นว่าเทอ่างทรายทรายก็ยังหลายเออรถเพิ่นก็เข้ามาเหยียบกองทรายไปแล้วเนาะพอสิโค้งเว้นตัวนี้ก็ได้ เว้นตรงนี้ก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ
ไปนะ
เหยียบไปเลย มันก็เจินแล้ว
เจ็บหัวเลยทีนี้
ไปนิดเดียว
โอ้พี่น้อง
เออมันอัพคลิปก็ได้
มาเถิดเราไปเฮ็ดอ่างอยู่ไสอะนะ
เอาเบิ่งก่อนเราเฮ็ดอะให้พ่อหรือว่าเธอฟังรูปแล้ว
เออมาเถิดเฮ็ดอ่างก่อนพี่น้องเอ้ยแต่พอน้องแพรก็จะไปอัพคลิปเลยอัพบ่ได้จ้าติพี่น้องเอ้ย
เพิ่นได้อ้างบ่ครับ
บอกเอ้ยไว้เก็บเด้อเศษนี่เด้อบัตรสุดท้ายมาได้อเจ้าได้สิเหยียบเศษอันนี้นี่
มาเถิดเก็บก็ได้
พอแล้วสามัคคีกันเด้พอแพทย์
แม่นโอ้บ่เถิดเฮ็ดอ่างอ่างน้ำปูนยังเหลือสอบสุดท้ายบ่บ่เถิดสอบนี่แหละพี่น้องสุดท้ายไว้เก็บงาน
เป็นไอ้ลีไอ้เถิดนี่ทำเองเลยบ่พอน้องแพทย์
อืม บ่เถิดทำเองฮู้จักอยากได้อ่างน้ำไม้ขอบวงกบนี่ไม้จิกบ่
ไม่จิกนั่นไม่
ไม้จิกไม้จิก
บ่แม่นว่าจิกไม่นะนะ
ไม้หยัง
ไม่
งามนะ
ดูเอ้ยไม่ไม่แค้นหินไม่แค้นหิน
ไม่ได้ แฟนหินเนาะ
อืม
งามเลยเออ
บ่มีดอกไม้จิกครับบ่แพ้ไม้จิกเขาบ่ขายเจ้าซำนี้ดอก
แพงบ่
โอ้ยเทียบเท่าไม่ดูสำคัญเลย
ไม่จริงนะ
อืมแข็งกว่าไม่ดูอีก
อืมแข็งงามเลยไม่จิกอะ
ชูมือนี่อย่าไปขึ้นก็ได้ว่าสิได้ไม้จิกนั่นวงกบคันบ่เอาไปเองนะ
อืม ชำแมนไม่เองเนาะ
มีแต่แค่หินเท่านั้น
นั่นแหละขอยจังเอาไปเองนะไม่แดงไม่หยังอะนะขอยจะหาไม้ไปให้เพิ่นเฮ็ดเอง
ขอบวงกบข่อยไม่ย่างเลยเนี่ยหลายปีแล้ว
ไม่แดงขอบวงกบข่อยนะ
พอแพทย์รวยอีหลีรวยเถอะ
เอ้ย
รวยแล้วจัง
ได้ขอไม่แดงบ่
แม่น
อ่าบ่รวยแล้วเว้าอีหลีเอ้ยไม้น่ะเป็นไม้ประตูเราซื้อไว้แต่เป็นต้นตั้งแต่กี้แหละไปจ้างเขาเจ้าผ่าอีกนะผ่าแล้วก็ปันกันหั้นนะกับลุงกับป้า ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ผู้ใดบ่พอก็ซื้อตืมหั้นนะเบาหลี
มันเป็นไม้แบบว่าสั้นๆที่ๆเนาะ
แม่นไม้สั้น
มันเอาปลาแล้วมันกับบ่จักความเฮ็ดเนาะ
บ่จักความเฮ็ด
ใช้ประโยชน์ดีกว่า
แม่น
เพื่อไอ้เทิดนี่เราสลาดเฮ็ดเลยเรา
รู้จักรู้จัก
แต่นี้ว่าแต่มีทุนเราเฮ็ด
อืมอ่างน้ำเรา
พอได้ล้างมือนี่
เออ
พอได้ร่าง
มันสิบ่นั่นบ่ว่าเราเอาถังเขาโยโยมใส่ถังไว้เป็นไดเถิด
ได้แล้วนะเราได้เฮ็ดเลยเออคักแล้วเรามักแบบนี้เลยมักแบบใดก็เฮ็ดเอา
โอ้ คักอยู่ดอก เออ
อ้าวใส่ลายแล้วแล้วนี่ใส่เต็มเต็มๆนี่ก็ได้
แล้วของน่ะ
เอาน้ำเอาขึ้นอีกได้นี่ฮะยังไม่พอได้นี่
อืมผมยังงงอยู่ได้เปิดเห็ดอยู่นี่
งงบ่เจ้างงอยู่ข้อยก็ได้
เนาะแบบใดก็แล้วแต่เรา
มวยของเราเราเฮ็ดเป็นเด้เอ้าโอเคพี่น้องเนาะโอ้แดดช่วงเที่ยงๆนะพี่น้องเอ้ยพอน้องแฝดก็สิได้ออกไปหาอัพคลิปก่อนเบารีบไปนำบ่เบาดีเอ้ย
เบาลิยังบ่จบคลิปนะถ้าให้เบาลิจบคลิปก่อนจ้ะ
อ้ายพี่น้องเอ้ยพูดเถิดกูจิจะเดือนไปใช่เม็ดสบายเราไปหาคุจิรอแล้วพี่น้องเอ้ยกินนี่
เอาเถิด บ่าวดไปใช่แล้ว
เอาบอสออกไปนอกล่ะ
ใช่น่ะนั่นเรา
โอ้โอเคพี่น้องเนาะพอน้องแพรก็จะได้คอโตวไปหาอัพคลิปลงคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามแล้วก็ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะสำบายดี อย่าเฮ็ดแนวนั้นคอยตัดคลิปก่อน